สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาอยู่ที่บ้านพัก ต่างอากาศ <laughs> พูดซะหรูเลย อยู่ที่บ้านพักแล้วค่ะ ตอนนี้มาเที่ยว3วัน จะให้ดูบริเวณ อันนี้เป็นที่จอดรถนะคะ ในประตูทางเข้า เดี๋ยวก่อนกลับกล้องให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นประตูหน้าบ้าน อันนี้เป็นรถที่เราจอดไว้ แล้วก็จะเป็น บริเวณสนามค่ะ มันจะมีแดดนิดนึงวันนี้ อากาศดีค่ะ โอเค โอเค อันนี้คือทางเดินเข้าบ้าน บ้านเราหลังสุดท้าย บ้านซ้ายมือนี่เป็นบ้านของเจ้าของบ้านค่ะ เจ้าของบ้านเขาอยู่เอง แต่เราอยู่บ้านหลังสุดท้าย อยู่บ้านหลังสุดท้าย สวยงามมาก เป็น private ดีค่ะ มีทรัมโพลีน มีที่กระโดดด้วย ออกกำลังกาย <laughs> ลดหุ่น ลดหุ่น อันนี้เป็นบ้าน อันนี้เข้าด้านนี้ อันนี้เป็นสนามบ้านของเจ้าของบ้านนะคะ แต่เข้าทะลุถึงกันได้หมด แต่อันนี้มันจะเป็น โซนส่วนของบ้านเช่าค่ะ หลังนี้หลังสุดท้ายอยู่ติดริมคลอง ด้านหลังเป็นริมคลองค่ะ มีอันนี้ด้วย อันนี้ข้าวของเราขนมาไว้ตรงนี้ มันเหนียอยู่นะ ฮัลโหลสิ ฮัลโหล Happy day Super Hesek Super se mooi ya Bomba Mooi ya Mooi house.
Heel mooi. Heel mooi.
That is wat zeg ne Wat zeg ne Kan maar kijken. <laughs> เขาเรียกอะไรคะที่ตัดหญ้า นั่นน่ะ auto ดะ นี่นี่นี่มัก นิก auto but
Robotmaaier.
Robot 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 นี่ค่ะ นางมาตัดหญ้าให้ <laughs> ตรงนั้นน่ะ จะมีบ่อด้วย อันนี้บริเวณด้านหลังค่ะ นี่นางตัดหญ้านางขยันจังเลย อันนี้เป็นห้องซาวน่าค่ะ เป็นห้องซาวน่า นี่เดี๋ยวเราต้องเข้าทางโน้น แต่ห้องซาวน่าเราไม่เปิดนะคะ เที่ยวนี้เพราะว่าเขาคิดอีกราคาหนึ่ง 3 ชั่วโมง 80 ยูโร ก็เลยบอกไม่เอาละอุ้ยมีลูกอันนี้เยอะแยะเลย เดี๋ยวไปเก็บค่ะ ลูกวอลนัท ลูกถั่วนั่นน่ะป้าป้าวอลนัท วอลนัท
Ja.
เนี่ยถั่วหัวกะโหลกบ้านเราอะ
Dat kunnen we niet aan, hè.
Ja, jawel, de vrouw.
Ja, dat is goed moeten doen.
Daar achteraan daar. Kom in from the door.
โอเค
Ik vind hier
โอเค ไปเราไปดูในบ้านกันเนาะนี่มี robot ตัดหญ้า ทั้งวันทั้งคืนนะมึงได้
wel mooi, hè?
อือฮึโอเค ไป we come in นั่น
Ja, kom, we gaan wat pakken.
โอเคไป ยาไอสนุกไปจัดของเข้าที่แต่บ้านสวยมากค่ะ เดี๋ยวนะคะ มาดูต่อในบ้านเนี่ยวัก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  กัน เนี่ย
Wat gaat het doen?
นี่ด้านในนะคะ เข้าประตูมาก็จะเป็น เข้าประตูมาก็จะเป็นที่วางรองเท้าวางเสื้อแจ็คเก็ต แล้วก็ ประตูด้านนี้ก็จะเป็นที่ห้องนั่งเล่นแล้วนะคะ บันไดก็จะเป็น ทางขึ้นค่ะ ทางขึ้นเราจะนอนชั้น2เดี๋ยวค่อยขึ้นไปนะคะ ตอนนี้เราจะมาโชว์ข้างล่างก่อน ถ่ายข้างล่าง อันนี้เป็นมุมของทีวีค่ะ แล้วก็หันมาทางนี้ ค่อยๆหันนะคะ ทางนี้จะเป็นโซฟา อันนี้เป็นโซฟานั่งดูทีวีค่ะ มุมบรรยากาศเนาะ สวยงาม ก็ประตูหน้าบ้านที่เราเข้ามาเมื่อกี้ โอเค อันนี้เราจะมาห้อง เป็นห้องนั่งทานข้าวนะคะ สวยงามมาก สะอาดสะอ้านบ้านนี้ นี่เป็นโต๊ะทานข้าว โต๊ะกินข้าวของ เรา แต่มากัน2คน อันนี้เป็นพวกตู้ค่ะ เป็นตู้เก็บของ เรียกว่ามี นี่ค่ะ มาดู อันนี้จะเป็นตู้แก้วตู้จานนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นถ้วยจานอมดรายดิสกัน นี่นะ ถ้วยจานก็สวยมากอ่ะ เฮีย สวยนะคะ ชั้นวางแก้ววางจาน
Doet dat andere deurtje nog eens open van die kast?
Yeah. Yes. Mooi hè? Oh, maar just lustig doen. En dan niet snel bewegen. Maar คุณลุงอย่า เปิดอันนี้แรง โอเค อันนี้จะเป็นล็อกเกอร์ไหม ล็อกเกอร์เหมือนกันค่ะ เป็นพวก อุปกรณ์ไอ้เป็นครัวค่ะ เป็นเตาแก๊ส เข้าได้สองฝั่งเลย แก๊ส เป็นหนังสือต่างๆ มีเกมเล่น <laughs> มีเกมเล่นด้วยค่ะ โอเค นี่จะเป็นแก๊ส ทำกับข้าวนี่วาง หม้อวางอะไร แล้วก็มีตัวดูดควน สวยมากมากค่ะบ้านนี้ แล้วก็ป้ากลม ดิสการในประตูด้านหลังค่ะ แต่เราจะไม่ออกไปด้านหลังตอนนี้เพราะว่าแกมาขายด้านหลัง แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ยาวมาก ใหญ่มาก เคาน์เตอร์อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็มี sink มีกาน้ำร้อน ต้มหม้อต้มกาแฟ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นตู้เย็นค่ะ ตู้เย็นใหญ่มาก ตู้เย็น built-in ตู้เย็นใหญ่มากค่ะ สวยมากสิ สวยมาก ใหญ่มาก แต่ยังไม่ได้เอา ของมาใส่
Doet geen diepvries is open maar.
And diepvries? How to open diepvries? อ๋อสเลอตันเอาตายแล้วเปิดตู้เย็นไม่เป็น เปิดอันนี้ไม่เป็น อินเทอร์เน็ต stuck เปิดไม่เป็นค่ะ เดี๋ยวค่อยเปิด มันไม่เหมือนของเราเนี่ยเป็นเตาอบค่ะ เตาอบกับไมโครเวฟตัวเดียวกันเลยใช้ด้วยกันได้ Is broken? What is that? Nee, nix. อ๋อ you want อุ้ย นี่ this is yeah เป็นชั้นเก็บของค่ะ เออ good idea. This is for ass มากัน อันนี้สำน้ำแข็งค่ะ โอเค เราจะปิดแล้วนะคะ อันนี้อันนั้นเอาไม่ถึงละ ไม่เป็นไร โอเค no problem ไปเราไปดูข้างบนกัน ไปค่ะ เราจะไปข้างบนกัน อันนี้เป็นกระไดขึ้นมา เสียวคุณลุงจะตกจังเลยอ่ะ อันนี้มันเป็นไฟ automatic เดินขึ้นมามันจะเปิดไฟเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่ง แต่เขาล็อกไว้ อันนี้ ห้องเราอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้ห้องเราอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำก่อนเลยนะคะ ห้องน้ำสะอาดสะอ้านมาก เข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ เห็นตัวเองไหม อ่างอาบน้ำ อ่างล้างหน้า ไม่ใช่อ่างอาบน้ำ แล้วมีกระจก มีห้องน้ำแล้วก็มีผ้าเช็ดตัวให้เยอะมาก อันนี้ก็เป็นตู้อาบน้ำนะคะ เป็นห้องอาบน้ำ ตั้งแต่ไป vakantie มานี่ห้องบ้านหลังนี้สวยมาก แล้วก็ตรงนั้นอาจจะเป็นล็อกเกอร์พวกผ้าเช็ดตัวค่ะ เป็นล็อกเกอร์ผ้าเช็ดตัวให้ นี่ค่ะ อันนี้ผ้าเช็ดเท้า อันนี้เป็นผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดมือค่ะ โอเค แล้วก็มาทางนี้ก็จะเป็นพวกเตียงนอนของเราแล้วค่ะ เห็นไหมนั่นประตูหน้าบ้าน รถอยู่ตรงโน้น รถอยู่หน้าบ้านค่ะ มีเตียงเด็กน้อยให้ด้วย มีเตียงเด็กน้อยไม่มี baby มาทำ baby <laughs> โอเคค่ะ ขอจัดของก่อนนะคะเดี๋ยววนทางนี้ให้ดู เดี๋ยววนทางนี้ให้ดูค่ะอุ้ยสดค่ะ หมุนเร็วๆมากๆอันนี้เป็นตู้เสื้อผ้า ตู้วางของ โอเคค่ะ อันนี้ถ่ายอันนี้ถ่ายจากบ้านให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีกิจกรรมอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะโอเค ตอนนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ จบที่เตียงนอนเนี่ยเนาะ โอเค สวัสดีค่ะ